ครับ อันนี้เราก็มาดู ดีแม็ก ครับอันนี้ อันนี้ปุ๊บก็ลูกค้าให้เก็บรายละเอียดเรื่อง อ่าพวกท่อน้ำท่ออากาศนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ามันบวมมันอะไรหมดแล้วแล้วก็แข็งมากบางอัน อ่าอย่างนี้ท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบอย่างนี้ก็บวมนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยให้เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ยอันตรายเพราะว่าเวลานั้นมันจะแตกออกมาตรงบนบวมนี่แหละมันจะแตกปิดออกมา พอแตกปิดออกมาปุ๊บเนี่ยน้ำรั่วน้ำซึมน้ำหายปุ๊บ แล้วมีปัญหาเรื่องความร้อนตามมาอ่าเนี่ยสำคัญนะครับเนี่ยตัวล่างอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ท่อนี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นท่อแบบ ที่เขาวนนะครับเพราะว่าเขาถอดชุด อี จี อาร์ ออย อี จี อาร์ ชุดนี้ออกปุ๊บเนี่ยเขาจะทำท่อน้ำวนไว้ตรงนี้นะครับ บางคนก็จะอุดเลยบางคนก็จะทำวนไว้นะครับ เนี่ย แล้วก็ มาไล่ๆเช็คดูเรื่อยๆปุ๊บก็มาเจอนี่นะครับ ไอ้นี่ก็อันตรายอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ย สายไฟเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นรอยสีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยสีจากสายพานนะครับเนี่ย สายไฟ อันตรายนะครับเนี่ย นี่อีกจุดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย อีกจุดหนึ่งเนี่ยเริ่มจะขาดเลยเนี่ยทีแรกมันยัดอยู่อย่างนี้นะครับสายไฟยัดอยู่ในในเนี่ยในช่องขาแอร์เนี่ย ไอ้นี้ปุ๊บเนี่ย มันสีไปสีมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสักพักก็สายไฟขาด หรือช็อตลงกาวปุ๊บนี่มีปัญหานะครับตรงนี้ บางทีเราก็ต้องดูด้วยนะครับ บางทียัดสายไฟเข้าต้องดูด้วย อันตรายมากครับอันตรายมากเนี่ย <coughs> เนี่ยรอยสายมันจะสีนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันรัดรัดปุ๊บทีแรกมันหยุดรัดแล้วก็ รัดแล้วก็สายสายไฟมันจะไปอยู่จะจังหวะประมาณเนี้ย แล้วก็จะมาสีสายพาน เวลาเก็บสายไฟบางทีปุ๊บก็ เก็บใหม่นะครับเพราะว่า อย่างนี้ปุ๊บนี่สีไปสีมาปุ๊บนี่ขาดแน่นอน ก็เหมือนอย่างนี้เหมือนกันครับเหมือนกันเนี่ย สีอย่างนี้ขาดแน่นอนนะครับ โอเคครับผม ฝากดูด้วยนะครับถ้าใคร จะเดินทางไกลช่วงนี้ก็พยายามตรวจเช็คกันหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้ามันไปเสียหรือดับกลางทางเนี่ยมันก็ จะทำให้ลำบากนะครับหนึ่งอาอาจจะไม่ถึงบ้านหรืออาจจะถึงบ้านล่าช้าสองก็จะเสียตังค์เยอะนะครับบางบางทีปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าพวกท่อน้ำพวกนี้แตกนะครับเนี่ย พวกท่อน้ำพวกนี้แตกปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดูความร้อนดีๆอ่ะ ถ้าเกิดขี่ไปเรื่อยไม่ได้ดูความร้อนปุ๊บเนี่ยเครื่องฮีทเครื่องน็อกปุ๊บเนี่ย ก็จะหมดตังค์เยอะนะครับไหนจะเสียค่ารถยกค่าสไลด์ไปที่อู่อีกนะครับ เวลาก่อนที่เราจะเดินทางปุ๊บเนี่ยเราตรวจเช็คพวกนี้ก่อนเลยครับเนี่ย พวกท่อน้ำต่างๆที่มันเลี้ยงในระบบต่างๆ พวกท่อน้ำพวกสายพานพวกนี้ครับเนี่ย สายพาน เช็คดู ก่อนที่จะเดินทางนะครับ อย่างไหนที่สามารถเช็คก่อนได้อ่าหนึ่งน้ำมันเบรกอ่าไอ้นี่ นี่น้ำมันเบรกนะครับตรวจเช็คก่อน สอง น้ำมันเครื่อง อ่าน้ำมันเครื่องปุ๊บนี่ต้องตรวจเช็คนะครับเนี่ยเกวัดน้ำมันเครื่องก่อนที่เราจะเดินทางเบื้องต้นนะครับ สามอ่ามาดู สามก็มาดูน้ำในหม้อพักน้ำ ว่ามันถึง ระดับของมันไหมอ่า เช็คเบื้องต้นนะครับเช็คเบื้องต้นก่อนที่จะเดินทางอ่าสี่รุ่นไหนที่ ต้องใช้น้ำมัน power อ่าต้องดูนะครับเนี่ยน้ำมัน power ต้องดู สี่อย่างนี้เช็คเบื้องต้นก่อนเราสามารถเช็คได้นะครับเช็คเบื้องต้น ว่า อ่ามันอยู่ในระดับที่ โอเคไหม ต้องเช็คเบื้องต้นก่อน แล้วส่วนต่างๆที่เราสามารถมองดูด้วยสายตาได้อ่าเราก็ดูพวกท่อยางอ่ะบีบดูดิว่ามันแข็งไหมเออถ้ามันแข็งปุ๊บนี่ก็แปลว่ามันเริ่มจะเสื่อมสภาพแล้ว ที่จริงมันก็จะนิ่มมือเวลาเราบีบปกติที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็พวกท่อน้ำต่างๆก็ดูด้วยสายตาถ้าเกิดว่ามันมีบวมเหมือนอย่างนี้เห็นไหมอ่าท่อยางเนี่ยมันจะเรียบๆอย่างนี้มาถึงตรงนี้มันบวม พอบวมปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะแตก ระวังด้วยครับ โอเคครับเบื้องต้นก็เช็คประมาณนี้ครับฝากติดตามด้วยครับอู่ชิดออโต้เซอร์วิสสวัสดีครับ